ไปหาหยังแต่ละมื้อ
ไปหาขุดกบขุดกะปูขุดเขียด
ได้อยู่บ่กบ
ได้
ขุดมานไหนเราน่ะ
มือหนึ่งจักโต กันจะไหม
<laughs> วานนี้ได้10ตัววาน
หมานบ่เห็นบ่
หวานแล้วมาเฮ็ดว่าได้กิน
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแบบค้างไว้
ขังไว้ก่อน
โดย
ถ้าบ่มีอาหารกิน
โดย มื้อนี้ก็ไปหาเลาะขุดกะปูนี่
สบายดีสบายดีพี่น้องทางลาวและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับพ่อกับพ่อน้องแฝดน้อยคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อยู่ที่ เพื่อนของผู้สาวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าอยู่บ้านอัน
ตาเห็นคือ แฝดไอ้เจ้า
บ้านโคกน้อยพี่น้องเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง ลมหนาวพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ได้เนาะแบบว่าเฮาไป ถ่ายคลิปก็ลมหนาว ขี่รถขี่ลางยามนี้ก็แบบว่าออกสวยๆแน่
ว่าเป็นไงเนาะ
แม่นเป็นหวัดเป็นไอก็จังใดก็รักษาสุขภาพนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องบ่เว้าหลายใจห่างมีแต่เข้าไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะทางด้านน้อง มิตรพี่น้องเอ้ยไป มิตรจีรี่
เดี๋ยวก่อนแล้วแพท
แม่น ได้ก่อนละ
โดย สบายดีน้องหลายสบายดี
สบายดี
โดยสบายดี
โดย
มาหาน้องมิบมื้อนี้เนาะ
แม่น
โดย
มาหาน้องมิตรมิตรอิมซิมจะโดนไหนได
บ่ได้มาหา น้องมิบแต่หึง
โอ
จะโดน้แล้วบ่ได้มาหาเพื่อน
แม่นมารอบนี้เป็นจังได
นะครับเป็นแว่นอยู่ ผู้บ่าวมาหาบ่นะครับเป็นแว่นแท้
คนผู้งาม
บ่มีผู้บ่าวดอก
มีผู้ว่าวดอก
นี่ว่าดอก
โดย
มีแต่หลอกผู้ว่าวบ่
เพิ่นมาหาบ่เห็นบ่
<laughs>
<laughs>
เพิ่นหาบ่เห็น
แม่น เพิ่นหาบ่เห็นบ่มื้อเพิ่นมา
มื้อนั้นน้องก็ไปหาหน่อไม้เนาะ
ได้อยู่แล้วอะ
ได้อยู่
มันยามแลงแล้วเด้
โดย
แม่น ยามแลงแล้ว
ได้กระสอบข้าวเจ้าน่ะ
ได้30กระสอบ
โอ้จำสิกินได้น่ะ
<laughs> 30กระสอบก็บ่รู้จะฮอดมื้อใดเนาะเพราะว่าก็หลายคนเนาะ
30กระสอบ
โดย
หลายเติบแล้วจังเนาะ
หลายเติบ กินก็โดนเติบ เนาะ
แม่นเฮ็ดนาก็เฮ็ดนาบ่ได้หลายเด้
ถ้าเราบ่ขาย
โดย
หน้าบ้านเอาอยู่ลุ่มนี้ได้หลายบ่
ทั้งหวานทั้งน้องดำพร้อมเนาะจั่งฮอด
หน้าบ้านก็งามอยู่บ่เบิ่งเขาเกี่ยวนะ
บ่งามเนาะ มื้อหนึ่งได้7-8ไร่อยู่ในเขียว
หน้าบ้านนะ
แม่น
นาบ้านน่ะมันห่างเนาะ
แม่น
หน้าบ้านที่แต่ก็
ดีเนาะไม่วาดกล้า
บ่ดีแบบ <laughs> ห่างแบบประหยอดประแยดไปนะ
โอ้
มันบ่อยากเกิดนะตุ
แล้วไวเด้น่ะเกี่ยวน่ะ
<laughs> ก็บ่ไหวเนาะเพราะว่าเกี่ยวแบบสองคนน่ะนะ
บ่ บ่ไวได้ไดมื้อหนึ่ง7-8ไร่แล้ว
เกี่ยวกับไฟอ่ะ
เกี่ยวกับอ้ายสองคน
อืมกับอ้ายสองคน
โดย
เป็นสามเนาะ
เป็นสามอ้ายสองคน
ให้กับสอง
<laughs>
<laughs> ทานรวมทั้งน้องพร้อมสองคน
อืม
บ่ได้มีอันผู้บ่าวโทรมาหาบ่สมุ
ก็บ่ได้มีเนาะ
บ่ได้มี
โดยมีแต่ แบบเขาเจ้าทักทายสบายดีเฮาโดย
FC บ่
อืมแบบเงียบสม้อยบ่
โดยแม่นแล้ว
เงียบสมอยแท้
แม่น อืม
บ่าวไทยคือบ่จัดให้น้องมีแน่เนาะ
แม่น สิจัดให้น้องมิตรบัดน้องมิตรบัดบ่อยากจัดเด้ <laughs>
อยากแล้วเด้อเราก็อยากจัดอยู่จ้ะ
เออจักแล้วซะ
อยากให้บ่าวไทยจัดให้อยู่ว่า
บ่เนาะ บ่ ก็อยู่แบบนี้ก็ส่ำธรรมชาติดีออกอยู่แล้วเนาะ
ธรรมชาติดีออก
โดยแม่นแล้วอยู่กับลูกกับเต้าเนาะอยู่
อืม
เจ้าบ่เห็นบ่คลิปแต่ละคลิปอันผู้บ่าวไทยมามันแต่ชวดๆ
กับแม่
แม่น
อันนั้นก็สิแล้วแต่เพิ่นเนาะ
บุญวาสนาเพิ่นเนาะ
โดยแม่นแล้ว
เราก็ยังบ่ฮอดนิ่งฮอดแน่น
วาสนาเพิ่น ฮอนนิ่งฮอนแน่น
โดย
ยังบ่มีน้ำเพิ่น
โดย
แม่นแต่ว่าเพิ่นสิมา
โดย
หมั้นมาแต่งนี่สิได้อยู่บ่ น้องมิตรนี่
อันนี้น้องก็ยังบ่รู้เนาะเพราะว่า น้องก็อยากเป็นโสดๆนานๆแหน่หั้นนะ
โสดนานๆอืมอยากโสดนานๆได้พี่น้องเอ้ย
โดย โดยประมาณปีปลาย2ปีบ่
นี่สิโสดเถิงแท้
แม่น
<laughs>
พ่อแฝดบ่ได้มักโสดเถิงเด้อพ่อแฝด
เจ้าบ่โสดเถิงบ่
บ่บ่
บ่โสดเนาะเจ้าเนาะ
บ่โสดได้บ่มักโสด
มีเมียแล้วเนาะ
มีเมียแล้ว <laughs>
แสดงว่าหัวใจยังว่างตอนนี้เนาะ
โดย
แสดงว่าเขาว่าผู้บ่าวมาหานะเรื่อง
อืม
สมมุติขึ้นมาซื่อ
มาแต่บ่พ้อมื้อนั้นน่ะ
มาแต่บ่พ้อเนาะ
แม่น
มาตามหา
มาตามหา อ
น้องก็ได้ยินแต่แม่เว้าเนาะ
ืม
ได้ยินแต่แม่เว้าซื่อๆ
ไผพาเข้ามาน่ะ
เป็นทางลุงใหญ่เพิ่นเนาะ
อืม
เป็นทางลุงใหญ่เพิ่น
บัดนี้ฮะก็พามาหาสามีแต่บัดนี้เฮ็ด
แม่น
ผู้บ่าววะ
ตามมาหาทางด้านน้องมิตร
โทรถามก่อนเฮากันเนาะ
แม่น
ถ้าเราบ่อยู่กันเนาะ
แต่ก็เพิ่น
หรือว่าเพิ่นมาได้ฐานะ FC อย่างนี้มาได้บ่
โดยมาได้
มาได้
มาเยี่ยมมายามแบบนี้นะ
โดยมาเยี่ยมมายามได้เนาะเพราะว่าให้มาเบิ่งเนาะว่า <laughs> ชีวิตการอยู่ของน้องนี่เป็นแบบใดว่าย้านว่าน้องตั๋วน้องต้มบ่อิหยังบ่
อ
มาเบิ่งได้
ื ม
คันต้มก็ต้องเอาหม้อใหญ่ๆเด้บ่าวไทยเพิ่นใหญ่เด้เนาะ
แม่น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 
มันคนโตใหญ่เด้เนาะ
แม่นสิต้มก็ต้องเอาหม้อใหญ่
หม้อเวียด
<laughs>
ได้ลุงน้อยไปแท้มื้อนี้
เพิ่นอยู่เทิงเรือนแม่
อืม
เป็นอยู่กับแม่พี่น้องเนาะ
โดย
น้องมีนี่น่ามีแฟนเนาะ
แม่น
เปิดใจจะโดนน้องบ่ปิดใจอยู่
มีแฟนหรือว่าผู้ที่ล่มที่คุยกับเจ้าตะกี้ได้ซะ มันจากไปแบบดื้อๆบ่
โดยแม่นแล้ว น้องก็ได้แบบขออยู่ธรรมชาติดีกว่าเนาะเป็นโสด
เจ้ากำลังคิดอยู่บ่ตอนนั้นคิดมักเพิ่นอยู่บ่ตอนนั้น
โดยแม่นแล้ว
กำลังคิด เพิ่นมาจากไปก่อน
โดย โดย
มันจากไว้นี่คือเพิ่น เลิกคุยกับเฮา
แม่น
แม่น
บ่แม่นได้ว่าเพิ่นล้มหายตายจาก
แม่น เพิ่นเลิกคุยกับเฮา
แบบอันนั้นเด้อันชาวเต็มเด้กับว่าอ้ายนะไอ้เพิ่นน่ะเพิ่นเลิกกันแล้วบ่
อันนี้น้องก็บ่ฮู้นำเพิ่นคือกันเนาะ
เพิ่นได้ยินข่าวว่าเลิกกันเนาะ
แม่น
อ๋อโดย
แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปสัมภาษณ์แล้วแต่เชื่อ
แม่นเพิ่นมีผู้ใหม่บ่
น้องก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> น้องก็บ่ได้ค่อยถามเพิ่นเนาะเพราะว่าเราไปเด่นก็ไปเด่นนำกันซื่อๆเนาะก็บ่ได้ค่อยถามกันเนาะ
เห็นน้องมิตรเข้าตลาดบ่อยๆในช่วงนี้นะ
จะไปตลาดดูบ่
ไปดุๆบ่อยๆพอแพทย์เห็น
อ้าว ไปยังดูแท้
เป็นสิ
แต่น้องบ่เห็นพอเพจติ
เห็นแล้วเราบัดลีเนาะ
แม่นพอแพทย์บัดนี้ บ่ได้ดีแต่ว่าเห็นน่ะนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ
มันผ่านตาบ่
แม่น
น้องไปตลาดนัดอิหยังก็ไปอยู่ถ้าน้องมีเงินอิหยังก็พอได้
ตลาดนัดพอแฝดจึงบ่เห็นดอกตลาดนัดพอแฝดไปลงจักเทื่อตลาดนัดนำบ้านน่ะ
โดย คันตลาดใหญ่น้องก็บ่ได้นั่นปานใดถ้าว่าน้องมีเงินน้องก็ไป
อันนี้แหละพอแฝดบ่กล้าลงตลาดนัด บ่ได้ลงจักเทื่อ
มันบ่นัดจะบ่ตลาด
บ่นัดบ่นัดเลย
นัดแต่พืชบ่
แม่น
คำว่าเป็นตลาดใหญ่นี่น้องก็คันมีเงินน้องก็ไปคันบ่มีเงินน้องก็บ่ไป มีเงินนำแสนนำสองนี่ก็ไปตลาดนัดบ้านอ้าย
ตลาดอันบ้านโคกเนาะใหญ่นี่บ่
โดยแม่นแล้ว
แม่น
สุดยอดนะฮะเนาะ
มื้อนั้นเห็นเจ้าขี่รถไปกับสาวเต็มหั่นน่ะแม่นบ่สาวเต็ม
แม่น
แต่โดดๆเลยมาแฟต
ก็บ่โดนปานใด ขี่สวนกันไปตอนแลงบ่
แม่นไปตลาดแดงเนาะเพิ่นชวนไปแบบถือของอยู่ของกินช่อย
บ่โดนปานใดนะ ขี่สวนกันมื้อใดหนึ่งแล้วล่ะ
เพิ่นชวนก็เลยไปเป็นหมู่เพิ่น
ลงกลับลงมาแต่บ้านน้องตะวันมื้อนั้นน่ะ
ตอนใครจะไปแล้วนะวะ
แม่นมื้อนั้นล่ะ
ไปเรียกเนาะเพิ่นชวนเนาะ
โดย โดย
ยังว่างอยู่นะ
ก็ว่างอยู่คือเก่า
บ่อัปเดตเนาะ
แม่น แต่พอแฟนนี่โอ้ยบ่ได้ให้ว่างโดน ย้านเขาขี้เมี่ยง
อยากคัดแล้วบ่
<laughs>
<laughs> ไม่ได้เป็นหวัดเป็นไอบ่
เป็นเนาะ
เป็นไข้บ่
<laughs> เป็นหวัดนั่นน่ะ
เป็นวัด
โดย
ว่าเดี๋ยวไข่มาติดจับ
ให้เป็นน้องมิตร
แม่น
เอาเจ้าสิเอาอยู่บ่รับอยู่บ่
บ่รับแล้วเนาะ <laughs>
<laughs>
อันเฮาพูด
ไปเอามาก็เอากลับรถแล้วพุ่นน่ะเนาะ
โดยแม่นแล้ว
<laughs>
เพราะว่ามันเฮาไข่ซอครับมือมันบ่ได้ออกมานำหมู่
อืมมื้อนี้ก็คล้ายๆแน่ก็ได้ออกมา
นั่นขายแน่น้อยนึง
อ้อจักเป็นจังใดเบาหลิพี่น้องเอ้ยกินแต่ลิปบ่หรือว่าเป็นแนวใด
มันบ่แม่นได้มันเป็นน้ำอากาศอ่ะ
อืมสุขภาพคือว่านั่นแท้
ถ้ามันได้เข้าไผแล้วก็คือว่ามันบ่อยากออกง่ายน่ะ
แม่น เที่ยวไปหาหมอฟานเที่ยวไปนา พายถุงยาเป็นอาชีพ
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
มื้อนี้ก็กินกับต้มเป็ด
ต้มเป็ด
โดยปิ้งเป็ด
อืมสุดยอด
โอ้เดี๋ยวจะมีเป็ดน่ะ
เป็ดน้องหั้นน่ะเนาะเป็ดตัวเดียวนั่นแหละ
อืมตัวเดียวขาดเลย
โดย
กินดึกแท้
อืม โอ้แท้
ตั้งต้มนี่บ่
โดยตั้งแบบมันขาแบบตากแห้งตากหยังไว้ให้ลูกใส่ตู้เย็นไว้ให้ลูก
อืม
เวลาบ่มีของอยู่ของกิน
โดยโดยโดย
หมูมีหมูเนาะ
โดย
เอาส่งมันไปอยู่น้ำหมู
แม่นบ่
อ่า มันไปเยียบอยู่หม้อนรกกูว่า
เยียบเยียบอยู่หมอนรก อืมแก
เป็ดนี่มันก็ทำบาปบ่เป็ดนี่
บ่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 
ก็บ่รู้คือกัน
บ่มีหรอก
แล้วมันครบกี่เดือนนะตู้
เออ
ตั้งแต่เนาะ
มันก็เป็นไปในนั้นแหละเนาะ
จักว่าอัน ว่าไงเป็ดก็คันตัวใดครบกี่เดือนนี่เก่งกับทุกนรกเนาะ
แม่น
พ่อแฝดนำลงไปเลี้ยงเด้อ
บ่ไหวบ่ไหว
ขึ้นไปวันบ่
เออ อันนั้นเราก็บ่ฮู้เนาะ อืม
ไปหายังแต่ละมื้อ
ไปหาขุดกบขุดกระปูขุดเขียด
ได้อยู่บ่กบ
ได้
ขุดหมานไหนเราน่ะ
มือหนึ่งจักโต อันเดียวไป
วานนี้ได้10ตัววาน
หมานบ่เห็นบ่
หวานแล้วมาเฮ็ดว่าได้กิน
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแบบขังไว้
ขังไว้ก่อน
โดย
ถ้าบ่มีอาหารกิน
อืม
โดย มื้อนี้ก็ไปหาเลาะขุดกระปูมื้อนี้หาเลาะขุดกระปูให้
ได้กบโตคือกู
ได้ตัวเดียวมื้อนี้ บ่ได้ไปไกลมันไปแถวใกล้
อืม แบบว่าเราออกมา กบกับกระปูยามนี่น่ะกระปูมันสิแซ่บกว่าอีกบ่แม่นบ่
เฮ็ดว่าได้กินกับกู
เอามาเฮาแกงกระปูเคยกินบ่มันแซ่บเลยใส่ผักบัวผักหยังบ่แซ่บมัก เป็นในนั้นได้ กระปูนะ
กูนานี่บ่
ปูนาเฮานี่เด้มันสิมันๆเด
กู้นาบ่
โดยแม่นแล้ว
กินปู คักๆแล้ว
มันบ่เลิกบ่
บ่ได้เลิกเนาะเวลาเราแหย่เบิ่งรูใดตื้นเราก็ขุดรูใดเลิกก็บ่ขุด
อืม นี่
ได้หลายบ่
ได้หลายเติบ
เจ้าไปเฮ็ดอะไรกินกูน่ะ
ส่วนมากก็
จี้บ่
นึ่งโดยนึ่งใส่ตู้เย็นไว้
หนึ่งกระปู
โดย
อืม
นึ่งแล้วจ้ำแจ่วจ้ำแจ่วกินเลยนะ
น้องก็ยังบ่ได้กินดอกแต่แม่ว่าสินึ่งใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็มีแต่ย่าง จีจำปอนลูก
อ๋อจีห้องมันน่ะบ่
โดย
แซ่บเด้ ฮ้องโหยเกลือจักหน่อยเนาะ
โดยแม่นแล้ว
นี่ พ่อแฝดเคยกินแล้ว
มีแต่แซ่บ หอยกี้ก็แซ่บหอยกี้ก็
พ่อแฝดบ่มักเด้อตัวนี้เด้อ
<laughs>
กินบ่ได้พ่อแฝด
เป็นอะไร
มากินแล้วมันควรท้อง บ่มักกินเลยตัวนี้
ตั้งแต่ยังน้อยงมมาได้แหละ เอาดึงหัวมันออกมาแล้วพัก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  ใส่เกลือเป็นนัว
ใส่หมูแดงบ่
โอ้ยบ่ได้ใช่แล้วแล้วก็ เอาผ้าผักอีตู้มาใส่ผักหอมมาใส่
เออเฮ็ด
ใส่แล้วก็ เอากาบมันนั่นแหละไปข้างขึ้นให้มันโพดขากาบมันซุกขากาบมันเลย
เอ อ บ่เห็นว่ามาแล้วก็ใส่หางหมูแดงตะกี้พ่อแฝดเคยอยู่ตอนยังน้อยนะ
โอ้มันเป็นหอยปลากว้างนะ
<laughs> แต่ว่า เดี๋ยวนี้มันบ่นั่นแหละบ่แฝดบ่มักปานใด
นั่นว่ะ
แม่น มักแต่หอยแนว แบบแนวมักเป็นบางชนิด
แม่นว่ะ
แม่น
เอาก็ได้ FC คือบ่จัดน้องมิตรว่าเนาะจัดไปเป็นแฟนเนาะ
แม่น จะเป็นคู่ชีวิต
ตาเบาลี่
คู่แฟนเป็นแฟน
กับพ่อแฝดโสดนี่ มากแล้วเนาะ
มักแล้วบ่ได้ให้น้องเพิ่นโสดนานปานนี้ถ้าพ่อแฝดโสด
โอ้ ปัด FC เฮาแหน่ให้ลิ้นแท้
<laughs>
มีแต่ตัวยั่วน้องเพิ่นแล้วมันจากไป
เพิ่นก็ยัง แม่นเพิ่นก็ยังศึกษาดูใจอยู่มั้ง
มีอยู่บ่
ยังเบิ่งไปอยู่มั้ง
โดยแล้วก็มีอยู่เพิ่นก็แบบคุยเด็กน้อยหั้นแหละเนาะแล้วก็
อ่ะ คุยเล็กน้อย
โดย
มื้อละจักชั่วโมง
<laughs> บ่ไล่ใช่เนาะชั่วโมงละมื้อ
บ่ได้ชั่วโมงเนาะ
โดย เพิ่นก็ทักทายสบายดีเราหั้นแหละเนาะ
แต่ว่า
โดย
ตอนเช้าหรือว่าตอนแลงเนาะสวัสดีตอนเช้าแบบนี้บ่
โดยแม่นแล้ว
แล้วมาทักทายสบายดียามแลงกินข้าวกินน้ำกับหยังแบบนี้เนาะ
โดยแม่นแล้ว
มันก็สิถามไปทำนองนั้น
สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารเดี๋ยว
โดย
แม่น
โดย
เพิ่นส่งรูปมาเลย
<laughs> แม่น
รูปพระรูปอย่างไร
แม่นแม่นเพิ่นก็ส่งให้กำลังใจเนาะ
แม่น โดยแม่นแล้ว
ก็เป็นธรรมดาพี่น้องเอ้ย
โดย
ให้กำลังใจกัน
ก็บ่ว่ากันนั่นน่ะเนาะ
แม่น เป็นธรรมดาล่ะ
ลูกย้อนดอกไปนะพี่น้องเนาะ
เจ้าบ่ได้นอนเฮือนน้อยบ่เดี๋ยวนี้นะ
มื้อลงก็ลงมื้อบ่ลงก็บ่ลง
มื้อลงก็ลงมื้อบ่ได้ลงก็บ่ลง
โดย โดย
เจ้าบ่หนาวบ่นอนเฮือนน้อยนะ
บ่หนาวเนาะ
อุ่นเนาะ
แม่นนอนเรือนใหญ่นำแม่
บ่ย่านมีคนมาลัดบ่เนาะน้อย
<laughs> บ่มีดอก
บ่มีดอกแต่เบาหลีบ่มาทางนี้
โดย
<laughs>
เราอีกบ่กล้าเนาะ
เบาหลีก็บ่กล้าลัดดอกเนาะ
แม่น
เว้าได้ก็สิมาลัด แต่โพดโพแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นงัวควายกินลัด ยามมันไปกินข้าวคน
แม่น
แต่ก็แล้วยิ้มดีได้น้องหมีเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้แล้วหนาวค่ะหนาวบ่จ๊ะ ซื้อเองบ่สอยคอ
มันยิ้ม
แม่นซื้อเอง
บ่มีคนหมั่นบ่
บ่มี
บ่มีเลย
ใส่เงินบ่
โดยแม่นแล้ว
เป็นสร้อยเงิน
เท่าไหร่น่ะ
โดย 190,000เนาะ
ทั้งจี้เลยบ่
190,000 รวมหมดเลยทั้งจี้ทั้งอันนั้น
โดย ก็อยากได้อันงามๆอยู่แต่เงินบ่พอเนาะ
อยากได้งามแต่เงินบ่พอ
เออก็งามสุดแล้วนี่เนาะ
โดย
แม่น งามส่ำนี้แหละสร้อยเงินน่ะ
มีบ่สอยเส้นนี้ยังมีสอย
<laughs>
มี
ก็มีเนาะมีเบิดนั่นแหละ
บ่ได้ทำนี้นะจะได้ทำ เดี๋ยววะ
อ้ายก็ลองไปถามเบิ่งเนาะมี
กลัวหั่นก็มีนะเป็นเส้นเปๆน่ะส่ำนิ้วก้อยนี่
แม่นเพราะว่าน้องก็เห็น น้องก็เห็นอยู่เนาะแบบมีหลายอยู่เนาะ
ชื่อว่าแฟนพระน่ะตุ๊
โอ้แขนพระ
สอยทองมันทางมีปัญญา
<laughs>
สอยเงินนี่นะสิบ่แพงปานใด
แม่น ใส่เสื้อแขวนเนาะนะคือบ่แขวน
ใส่เสื้อแขวน
สอดใส่กับแขวนนั่นแหละ
เสื้อผูกคอบ่
เออ สิชนพี่จ๊ะ
บ่เนาะมันพระเอามันพระอัน แฟชั่นเด้
อื
ต้องรักษา
ม ของสมมักษา
ผู้ใดเฮ็ดเตียงนี่เจ้าบ่
น้องอะเป็นคนมาวางใช้กับแม่แต่ผู้ตอกนี่ก็คืออ้ายน้องเนาะ
อ้ายตอกอ้ายเฮ็ด
แม่น
แต่ก็ซอยกันอยู่
โดย
ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเฮ็ด
สุดยอดแล้วน่ะเนาะ
สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะทางเอื้อยเจ้านี่บ่ได้ติดต่อมาบ่ เพิ่นลงไทยแล้ว
เพิ่น ยังอยู่เนาะ
ยังกลมันอยู่
เพิ่นยังบ่ได้ไหว้บ่ได้ขอกันเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ไป
โอ้คือปีนี้บ่เพิ่นสิแต่ง
เพิ่นไหว้ซื่อๆเนาะเพิ่นขอไหว้ซื่อๆเนาะ
ปีนี้แต่งบ่ปีนี้
บ่ได้แต่งเนาะ
แต่ว่าไหวคอเลยเด้เนาะ
ยัง
ยังบ่
โดย
ใช่ว่าตอนนั้นว่าสิไหว้ขอ
เอ้า ตอนนั้นว่าไหวแล้วแม่นบ่
ยังอยู่เนาะ
แต่เพิ่นก็บ่ได้มามื้อนั้นเนาะ
โดยแม่นแล้ว
โอ้แสดงว่าท่านได้ไหวท่านได้ขอ
โดยแม่นแล้ว
แสดงว่าเปิดอาลาดนำกันได้นี่
เปิดอาดลาดแล้ว <laughs> สาวพง พี่น้องเนาะ ตอนนั้น พอแฝดก็มาถ่ายอยู่แม่น
ว่ามีบ่ไทย
มีบ่าวไทยอั่น คุยกับบ่าวไทยอยู่ตอนนั้นก็ได้
น้องมิ้นนี่ได้ใจคออยู่บ่
คันมีก็จั่งให้ขออยู่เนาะ
ยันว่าเปิดอาลาดนะ <laughs> เอ้ยหยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอา เปิดอาลาดรถไปก็อยากได้แล้วกันเปิดอาลาดรถเนาะ
<laughs> เออ
แม่น
แม่จะบ่นี่
เว้า
บ่แม่นแม่คนเรือนใกล้
คนเฮือนใกล้
โดย
มีแบ่มีจู
ปลูกหยังก็บ่ยังนะบ่เดินไกลเบิด
สิเป็นหยังมีแม่ก็ได้
พวก
หัวบ่ดีก็กินแล้ว
สิเว้า
เราต้องเห็นหัวดีๆ
ตอนนางเป็นแมทน่ะยังไต่ขึ้นไปกิน
โอ้ยสิเป็นหยังแม่
รักษาเอาแล้วมันเคยสัตว์เลี้ยงไผมันเนาะมันช่างว่ารำคาญให้หมู่แล้วมันให้หมู่รักษา
แม่น
ก็ต้องเห็นหัวดีๆแล้วเพิ่นว่าหัวบ่ดี
เฮ็ดหัวน่ะเฮ็ดหัวงัวควายยังพอเฮ็ดได้น่ะ
แม่น
หมอแม่นี่มันหนักอีหลีเด้หมอแม่ รุ่นใกล้เข้าบ่ได้นะมันจังบ่ได้นะ ฮะกินนอกเลย
นกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ
ไปมัน้
ยทีมงาน
อยากไปชวนกันไปทื่นนั่นทื่นนี้
<laughs> สิไหวอยู่บ่มื้อนี้นะ
หนาวว่านอน
หนาว
หาผ้าห่มกาคนแหละ
แม่น
เนาะ
แม่นแม่น
หนาวมันบ่จักหาผ้าห่ม
แม่น บ่ได้กอดบ่นอนนะ
กอดแต่ลูกหั้นแหละเนาะ
กอดลูกกันแล้วไอ้เว้าก็ได้
โดย
เนาะ
เนาะ
จุ๊บอ้ายยังกอดแต่ลูก
แม่น
โดย
จุ๊บอ้ายกอดลูกสิได้จุ๊บอ้ายก็ได้ เนาะพ่อแฟน
แม่นกอดลูกกันแล้ว
พ่อแฟนให้กอดสองมาเดียว
<laughs>
ลูกสอง งามได้น้องมิดนี่พี่น้องเนาะ
แม่น
FC จังว่าได้
แม่น
น้องมิดบ่ชนบ่หรือว่า FC อันมองข้าม
FC มองข้ามบ่คือน้องมิตรบ่สนแม่นบ่น้องมิตรสนอยู่บ่
บ่รู้คือกัน
กล้องบ่แฝดจะเป็นได้ไดกล้องบ่แฝด
บ่ชมก็ผู้สาวนะของเจ้า
แน่คือกลางคืนนี่
มันชมแต่กับตู้พายน่ะตู้
<laughs> โอ้ยกล้องบ่แฝดจะเป็นได้ไดพี่น้องเอ้ย
กันถ่ายตู้พายคือแจ้งคักแท้เนาะ
คือแจ้งคัก จะเป็นได้ไดได้กล้องเดี๋ยวนี้นะ กล้องบ่แฝดนะคุณ มืดอีก
น้องตู้บืดแต่เด้อ
มืดได้
เออ มันก็คือขาวฉันอ่ะ
เออสุดยอดเลย
เออ
โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่
จำกับเฮามันบ่มีเงินซื้อของดูนี่แหล้ว
เปลี่ยนกันกับของบ่าวอื้อก็ได้อยู่
<laughs>
มีแต่ว่าให้กำลังใจน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
ให้น้องเพิ่นได้พบคนดีๆแหละ
คนดีๆสู้ๆจังใดก็ได้เด้อน้องมิตร
คอยตัดสินใจไป
โดย
คอยตัดสินใจไป
คันเห็นหูละเอาเห็นเงาละคุบแล้วมันผิดพลาด
โดย
โอ
แม่
้
น
เห็นหูแล้วเอาเห็นเงาแล้วคุบ
เห็นรูปละเอาเห็นเงาละคุบ
โอ้เห็นรูปแล้วเอาเห็นเงาแล้วคุบ
โดย
คุบบ่ได้ได้เงานะ
มันว่า
แม่น โอ้เห็นรูปแล้วเอามาโลด เป็นจังไดเนาะ
บ่คือในรูป
บ่คือนี่ลูก
คือเบาอีหลีนี่
แม่น
ยังถ่ายรูปลงเทื่อนึง เลยบ่มีไผคุบ
เลยบ่ไปคุบซัก
แม่น
โอ้มีไปคุบแล้ว
จนบ่กล้าถ่ายรูปเจ้าของลงเฟซแล้วตอนนี้เนาะแพท
แม่น
มันสิสร้างพิเศษให้กัน <laughs> เอามาดิโอเคได้ไหม
โดยเอ้าโอเคพี่น้องเนาะบัดนี้จังใดก็ได้ต้องอันให้น้องเพิ่นสู้ๆเนาะพี่น้องเอ้ยจังใดก็
โดย
ได้ว่า บ่าวไทย
แม่นเอาข้าวมาดูมันแน่นอนเพิ่น
แม่น
เพราะว่าเฮา
เดี๋ยวจะให้บัตรเติมเงินน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะเอาน้องล่ะ
โดยขอบมุกขอบใจ
โดยโดยโดย
บัตรเติมเงินน้องเพิ่น
อ้ายหลายๆเด้อ
ไว้โทรไว้หับสายอ้ายเด้อบัดนั้นโทร
<laughs>
โดยขอบมุกขอบใจอ้ายหลายๆเด้อ
โดยโดยจังใดก็สู้ๆเด้อน้องหล่ะ
ไว้หับสายอ้ายเนาะ
โดย
เด้อจังใดก็ได้ ก็คือว่าแหละเรื่องเงินสร้างครอบครัวมื้อใดเฮาสร้างก็ได้อยู่แต่ว่าให้เบิ่งให้ดีเนาะ
โดยแม่นแล้ว
เพราะว่ามันสร้างแล้วก็บ่อยากให้ผิดพลาดอีกแหละพี่น้องเพราะว่ามันผิดพลาดมันเด้
โดย
เอ้าโอเคจังใดก็
สบายดี
สบายดีสบายดี
โดยสบายดี